ก็โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดนะครับ ชื่อเซิร์ฟชื่อว่า SkyCraft นะครับ อันนี้ก็คือเฟซแอดมินนะครับ อันนี้เข้าเพจเพื่อรับหนึ่งล้าน M นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกฎของเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็คือไปสร้างบ้านนะครับ อันนี้ก็คือไปเลือกที่ดินนะครับ อันนี้วิธีซื้อที่ดินกับเชิญเพื่อนเข้าบ้านนะครับ นี่นะครับเราก็เลือกที่ดินได้เลย อันนี้ก็คือ shop นะครับ นี่นะครับ พวกไม้กับอาหารก็มาซื้อในนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือโซน พี วี พี นะครับ ตรงนี้คือรับของฟรีนะครับ อยู่หน้าล็อบบี้เลย นี่คือที่สุ่มของนะครับ ใครที่จะสุ่มก็ต้องติดต่อแอดมินก่อนนะครับ เติมสิบวอได้ห้าล้าน เติมสามสิบวอได้สามสิบห้าล้าน เติมห้าสิบวอได้หกสิบล้านนะครับ อันนี้คือกดเพื่อทำ quest นะครับ อันนี้คือกดเพื่อดูคำสั่ง clan นะครับ อันนี้คือเช่าบินนะครับ กดเพื่อดูคำสั่ง นี้มาซื้อโปรเทคได้นะครับ กดเพื่อขาย อี เอ็กซ์ พี ใครที่จะขายต้องมี ห้า เอ็กซ์ พี ขึ้นไปนะครับ วิธีล็อกกล่องกดที่หุ่นเลยนะครับ อันนี้คือเราอัปเดต อันนี้ก็คือขายเซตมังกรนะครับ วิธีแต่งงานคลิกที่หุ่นนะครับ อัพยศจะเพิ่มเข้ามาในอีกเจ็ดวันนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ